ไม่คุ้นเลยนะ ข้อที่ยี่สิบห้าบอกว่าถ้า เอ เอ็น แบ่งเป็นสองตัวคือ n กับ สอง เอ็น เมื่อ n เป็นเลขคี่แล้วเป็น สอง เอ็น เมื่อ n เป็นเลขคู่นะฮะ หมายถึงว่าสมมุติว่าพี่บอกว่า เอ ห้า เอ ห้า ก็จะต้องมีค่าเท่ากับห้าถูกป่ะเพราะเป็นเลขคี่ถ้า เอ หก จะต้องมีค่าเท่ากับ สอง เอ็น ก็คือสิบสองเพราะว่าเป็นเลขคู่อะไรแนวๆนี้อันนี้คือความหมายของ ของประโยคแรกนะครับ แล้วแล้ว ซิกมา k เท่ากับหนึ่งถึงสี่สิบครับผม เอ เค มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ เฮ้ยอันนี้น่าจะทำได้ นี่คืออะไร ซิกมานี่คืออะไร อนุกรมใช่ไหม ใช่ไหมเธอที่เธอเพิ่งเรียนไป ถูกไหมอนุกรมนะฮะเพียงแต่ว่าเป็นอนุกรมแบบน่าจะแบบผสม ก็คือมันผสมอย่างเงี้ยมีคู่สลับคี่อ่ะ ใช่ป่ะมีคู่สลับคี่ นะฮะ น่าจะแบบผสม ซึ่งถ้ามันผสมมาเราก็คิดได้แล้วเพราะว่าเรามีวิธีคิดแล้วถูกป่ะ นะครับ แล้วเราจะเห็นว่ามันเรียงกันสี่สิบตัวอนุกรมตั้งแต่หนึ่งถึงสี่สิบเนี่ย จะไปนั่งคิดเลขทีละตัวเนี่ยไม่ได้แน่ๆต้องใช้สูตร ต้องใช้ความรู้อนุกรมมาคิด โอเคไหม <laughs> คิดคร่าวๆก็แล้วกันมามาคิดคร่าวๆก็แล้วกัน หนึ่งถึงสี่สิบตัวก็จะมีหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบไปเรื่อยๆถูกป่ะ นะคิดคร่าวๆก่อนนะ เลขคี่เป็นเลขคี่หนึ่งจะเป็นหนึ่งตัวถัดไปจะกลายเป็นสี่ตัวนี้จะเป็นเลขสามตัวนี้จะไปเลขแปดตัวนี้เป็นเลขห้าตัวนี้เป็นสิบสองนี้เป็นเลขเจ็ดตัวนี้เป็นสิบหกตัวนี้เป็นเลขเก้าตัวนี้เป็นยี่สิบไปเรื่อยๆโอเคไหม คิดคร่าวๆอย่างนี้โอเคไหม เห็นอะไรยังเห็นอะไรยัง
อืม
อ่าช่วยช่วยกันดูก่อนเห็นอะไรยังเห็นอะไรยัง
อืมคูณสอง
อย่าแบ่งสองพวกได้ไหมอ่ะ เห็นเปล่า
อือฮึ
หนึ่ง สามห้าเจ็ดเก้าไปเรื่อยๆจนถึง เลขคี่ตัวสุดท้ายคือสามเก้า นี่เซตที่หนึ่งถูกไหมครับ บวกกับกลุ่มที่สองคือไอ้นี่ เห็นอะไรไหม สี่ แปด เดี๋ยวนะ เออพี่ใส่เครื่องหมายบวกไปเลยก็ได้อะ บวก เอ่อสิบสองบวกสิบหกบวกยี่สิบบวกไปเรื่อยๆจนตัวสุดท้ายก็คือเลข แปดสิบ ถูกไหมครับ เดี๋ยวนะข้างหน้าพี่ใส่บวกไปเลยก็ได้ โอเคไหม โอเคไหม ได้เดียวไหม ตัวหลังยังทำต่อได้ดึงแม่สี่ออกมา เป็นหนึ่ง สองสาม สี่ไปเรื่อยๆจนถึงตัวสุดท้ายเป็นยี่สิบ จบไหมฮะ ก้อนสีม่วงเป็นอะไรก้อนสีม่วงเป็นอะไร
เป็นเลขอะไร
อนุกรมเลขเลขคณิตถูกต้องก้อนสีแดงเป็นอะไร
เลขหา
เลขาที่ไหน <laughs> ก็ยังเป็นอนุกรมเลขคณิตอยู่เหมือนกันถูกเปล่า
อือฮึ
คือเพียงแต่ก้อนสีม่วงค่าค่า d dog อ่ะเป็นเลขสอง an เป็นเลขหนึ่งใช่ป่ะ เอ หนึ่งอ่ะเป็นเลขหนึ่งส่วนก้อนสีแดงอ่ะ เอ หนึ่ง เป็นเลขหนึ่งค่า d เป็นเลข หนึ่ง นะฮะแล้วแล้วอย่าลืมคูณสี่คิดเลขได้ไหมคิดได้ไหม คิดได้แน่ๆถูกป่ะข้อนี้น่าทำนะข้อนี้น่าทำไปดูเฉลยกันไป
อือฮึ
เอาล่ะ นี่ไงเห็นไหม เขาทำเหมือนเราเลยคือแบ่งเป็นสองสองพวกคือพวกเลขคี่กับพวกเลขคู่นะฮะ พวกเลขคี่ก็จะเป็นอย่างเงี้ยหนึ่ง สาม ห้า เจ็ด เก้า สาม เก้า พวกเลขคู่ก็เป็นอย่างนี้สอง สี่ แปด หก แปดแล้วก็ตัวสุดท้ายคือสี่สิบนะครับ พวกเลขคี่ก็จะเป็น สอง เค ลบหนึ่งแล้วก็หนึ่งถึงยี่สิบอ่ะอย่างนี้ก็ได้ หรือจะเขียนเรียงเรียงกันอย่างที่เราเขียนก็ได้ ส่วนพวกเลขคู่ก็จะดึงสี่ออกมาเห็นไหมเหมือนเป๊ะเลยเหมือนที่เราทำเป๊ะเลยเห็นป่ะดึงสี่ออกมาแล้วก็ k ก็เป็นหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าไปถึงยี่สิบนะฮะ เอาแหละแล้วไงต่อ ผลแล้วก็คำนวณผลบวกอนุกรมคี่กับอนุกรมคู่ก็คำนวณออกมาเนี่ยคำนวณคิดเลข นี้มันก็ใช้สูตรนี้ แหมจะใช้สูตรนี้เหรอ จริงๆจะใช้สูตรอนุกรมธรรมดาก็ได้นะได้ป่ะเราใช้สูตรนี้ก็ได้แล้วแต่อยากจะทำอ่ะมันคำนวณได้อยู่ละได้สี่ร้อยนะครับ อันหลังก็คำนวณได้เหมือนกัน ก้อนในอ่ะ ได้เท่านี้แล้วก็อย่าลืมคูณสี่ใช่ป่ะ ก็ได้แปดร้อยสี่สิบ สองอันนี้มารวมกันก็เป็นสี่ร้อยบวกแปดร้อยสี่สิบก็เป็น หนึ่งพันสองร้อยสี่สิบ เป๊ะเลย แบบที่เราคิดเลย โอเคไหม ตามนั้น